อ่า วันนี้ผมจะมาสอน ไลท์นะครับโปรใช้โปรโปรไลท์นะครับ โปรไลท์ แล้วก็เปิดเว็บขึ้นมานะครับ ใช้อะไรก็ได้นะครับ เป็น ไอ อี หรือ Chrome หรืออะไรก็ได้ ส่วนผมผมจะใช้ Firefox นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้เลยช่องข้างบนนะครับ ใส่ไปเลย โอเคไลท์ ดอท เน็ต นะครับ เป็น เว็บ ดอท โอเค นะครับ แล้วก็ขีด ไลท์แล้วก็ .net นะครับ แล้วก็กด enter เข้าไป นะครับ เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้น เดี๋ยวรอมันก่อนนะครับ ตอนช่วงเย็นนี่มัน เขาจะใช้กันเยอะนะครับ รอมันหมุนติ้วติ้วติ้วช่างมัน ปล่อยมัน ปล่อยมันหมุนไป มันมีปัญญาหมุนมันก็ปล่อยมันหมุนไป รอนะครับ ติ้วติ้วติ้ว อุ้ยมันช้าจัง แต่ถ้าใครอยากจะเร็วทำเร็วๆนะครับ ก็ไปทำตอนตีหนึ่งตีสองก็ได้นะจะได้เร็วๆนะครับ กดปุ๊บติดปั๊บเลยอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้มันช่วง หก โมงเจ็ดโมงตอนเย็นๆอย่างงี้ หนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มอย่างงี้มัน คนมันใช้เยอะนะมันจะช้าหน่อย โอ้ยช้าจริงๆนะเนี่ย รีรีสักหน่อย ครับ ช้ามาก ก็ไปทำ อันอื่นรอได้นะครับ อ่ามาแล้วนี่ไงครับ มันจะขึ้นหน้าหน้าแบบนี้นะครับ นี่โอเคไลท์เลยนะครับ ช่างมันปล่อยมัน ถ้าใครมีอ่า เสียงเพลงอะไรก็มาปิดตรงนี้ได้นะครับ นี่เปิดถ้ามีก็มาปิดมาเปิดตรงข้างล่างนี้นะครับแต่ผม ปิดไปเพราะว่าเสียงเพลงมันดังเหลือเกินนะครับขั้นแรกก็มากดตรงช่องสีส้มๆนี่นะครับ สีเหลืองใครเป็นสีเหลืองก็สีเหลือง แต่ของผมเป็นสีส้มนะครับ ก็กดเข้าไปยืนยันสิทธิ์นะครับ พอกดเข้าไปมันก็จะมีลิงก์ หน้าอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเขียนคำคำเตือนเรื่องความปลอดภัยอะไรเราไม่ต้องสนปิดไปเลย ช่างหัวแม่งมัน นะแล้วก็ อีกครั้งหนึ่งพอเสร็จปุ๊บ มันจะให้ยืนยันอะไรแล้วก็ตดกดตกลงตกลงตกลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปิด ขั้นตอนที่สองก็คือ กดช่องสีฟ้าๆนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยอะไรสีฟ้ากดเข้าไปครับลิงก์นะครับ แล้วมันก็จะขึ้น หน้าอีกหน้าหนึ่งขึ้นมาข้างล่างนี่มันเขียนว่า คำเตือนด้านความปลอดภัยอะไรเงี้ยเราก็อย่าไปสนปล่อยช่างหัวแม่มันแล้วก็ตรงช่องนี้นะครับแล้วก็ Copy ทั้งหมดเลยนะครับขอย้ำทั้งหมดนะครับคัดลอกเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามาวางตรงช่องตรงนี้ข้างบนนะครับเออตรงที่มันเป็นช่องว่างนะครับกดวางไปเลยนะครับ แล้วก็ ช่องนี้ก็ปิดไปเบยนะครับ อันแล้วก็ กดขั้นตอนที่สามเข้าสู่ระบบเลยนะครับ พอกดเข้าสู่ระบบก็ต้องรอให้มันหมุนติ้วติ้วติ้วนะครับ <laughs> ผมจะ ติ้วติ้วไปตามนะครับเนี่ย รอมันหน่อยครับตอนเย็นเน็ตจริงๆเน็ตผมไวนะนี่น่าจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ รอมันก่อนแล้วไปทำอะไรอันอื่นก็ได้นะครับ อ่าเรียบร้อยละพอเรียบร้อยปุ๊บมันก็จะขึ้นมาตรง Facebook ของเรานะครับ นี่เป็นรูปโปรไฟล์ของเรา อ่าส่วน อ่าที่เราโพสต์ไว้มันก็จะขึ้น แบบนี้แล้วก็วิวดูได้เลยแบบนี้นะครับตรงช่องสีส้มๆเหลืองๆนี่นะครับ อ่าแล้วก็กดไลค์เลยแต่ใครจะไลค์รูปก็ ให้เข้าไปที่ Facebook ของเรานะ เออ อ่า เราจะไลค์รูปตัวเองใช่ไหมเราก็เข้ามาที่รูปตัวเอง แล้วก็กดเข้าไปเลยที่รูปตัวเองนะ เสร็จ อ่า แล้วมันจะมีเข้ามาอย่างแบบนี้แล้วมันก็จะมี ไอ ดี ขึ้นข้างบนนี่นะครับตรงอ่า บี ไอ ดี เท่ากับนี่นะครับแล้วก็เอาเฉพาะเลขนะครับ แล้วก็กด คัดลอกมานะครับ อ่าดูก่อนดูไลฟ์มีเท่าไหร่ของผมมีสามร้อยใช่ไหม เสร็จปุ๊บแล้วก็มาวางตรงนี้เลยเนี่ยตรงช่องข้างบนช่องสีเขียวเนี่ยนะครับกดวางไปเลย นะครับแล้วก็ กดไลค์เบยนะครับ มีสามร้อยนะ เดี๋ยวเราก็รอมันหมุนติ้วติ้วติ้วช่างมัน ไปมันมีปัญญาหมุนให้มันหมุนไป <laughs> เรารอได้เรารอได้ เนาะ อ้าว error อะไรเกิดอะไรอะไรอะไร error error อะไร เมื่อกี้สามร้อยใช่ไหม เราก็กดเข้ามาดูดูก่อนว่ามันเพิ่มไหมอ่ะยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นแสดงว่าไลค์ไม่ได้ ก็ลองดูอีกทีหนึ่งเมื่อกี้มันอาจจะผิดพลาด ก็กดเอ่อเอาเลขเข้าไปใส่เลขเข้าไป ก็ วางไปกดโอเคไลค์เลยนะครับ ลองใหม่ลองใหม่ ให้มันหมุนติ้วติ้วติ้ว จนมันขึ้นเป็นตัวเลขขึ้นมาเนาะ รอมันมีสามร้อยไลค์นะตรงนี้นะ รอมันก่อน จนมันมีตัวเลขขึ้นมาประมาณ ห้าร้อยหรือหกร้อยวินาทีอย่างเงี้ยบางคนก็สามร้อยนะ อ้าว error อีกละสงสัยเซิร์ฟเวอร์นะครับมันทำงานหนัก กดไปช่างมัน เซิร์ฟเวอร์มันทำงานหนักตอนนี้ก็เย็นๆอย่างเงี้ยมีคน เข้าเข้าเยอะนะครับ แล้วก็ไปไม่สนต้องสนใจเราก็ไปเล่นหรือว่าลงมาฟังเพลงตรงข้างล่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ
She's an evil girl.
อ่า อ่ะปิดเสียงเพลงก่อนนะครับอ่าตอนนี้มันขึ้นมาแบบนี้นะครับน่าจะได้ละแล้วก็ ไปดูที่อ่านี่ไงขึ้นมาสามร้อยยี่สิบนะครับบางบางท่านก็ได้เป็นห้าหกสิบไลค์นะครับแต่ของผมนี่มันทำมาเยอะหลายหลายครั้งละมันก็จะได้ทีละยี่สิบ สามสิบ สิบบ้างนะครับช่างมันมันมีปัญญาไลค์ให้เราก็ช่างมันดีกว่าไปกดเองได้แค่หนึ่งไลค์ให้เพื่อนกดอีกนะครับ ช่างมัน นี่ก็เป็นการไลค์โปรไลค์นะครับ จำนะครับ โอเคขีดไลค์ ดอท เน็ต นะครับกดเข้ามาทำตามที่ผมบอกไม่ได้มาเตะผมเลยนะครับเนี่ย อืม โอเคนะ จบ